โรงพยาบาลลานนาเชียงใหม่ รับการตรวจประเมินมาตรฐานในโครงการประกันสังคมปี หกสาม ที่โรงพยาบาลลานา อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นายแพทย์ดุสิต ศรีสกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลลานา และนายแพทย์ธีรยุทธ นิยมกุล รองผู้อำนวยการ พร้อมทั้งหัวหน้าแผนกทุกฝ่ายให้การต้อนรับ คณะผู้ตรวจประเมินจากสำนักจัดระบบบริการทางการแพทย์ กลุ่มงานมาตรฐานทางการแพทย์ นำโดยศาสตราจารย์เกียรติคุณ แพทย์หญิงสว่างใจ พึ่งพัก ที่ปรึกษาทางการแพทย์ นางอาภรณ์ นิยมพฤกษ์ ที่ปรึกษาทางการพยาบาล พร้อม นางสาวรัตดา แซ่ลี่ ประกันสังคมเชียงใหม่ นำทีมเจ้าหน้าที่จากสำนักงานประกันสังคม ลงพื้นที่เข้าร่วม ตรวจเยี่ยมเพื่อตรวจประเมินมาตรฐาน การให้บริการทางการแพทย์ การพยาบาล เอกสารข้อมูลสถานพยาบาล ระบบเวชระเบียบผู้ป่วย และมาตรฐานด้านความปลอดภัย โดยโรงพยาบาลลานา ถือเป็นโรงพยาบาลเอกชน ที่มีผู้ไว้ใจเลือกประกันตนสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ จึงจำเป็นต้องรักษามาตรฐานในการให้บริการ และปรับปรุงพัฒนาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อรองรับผู้มาใช้บริการที่มากขึ้นทุกๆปี วลิศลา ทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน